สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยก็เอาขนมตัวหนึ่งมาฝาก ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็เข้าสู่หน้าผลไม้แล้ว แล้วก็มีผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ ที่ประเทศไทยของเรากำลังฮิตมากๆเลย นั่นก็คือมะม่วงนั่นเองสำหรับคุกกี้ในคลิปนี้นะคะ ของปุ๋ยก็จะเป็นผลไม้มีมะม่วง มีกีวีแล้วก็มีมัลเบอรี่ ก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ โดยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คุกกี้ที่เราจะทำในวันนี้ใช่ไหม ก็คือเป็นคุกกี้พาย ลักษณะของคุกกี้พายก็คือแป้งเขาจะกรอบแน่นเหมือนพายนั่นเอง อย่างแรกเลยเนยที่เราจะใช้ใช่ไหม จะต้องเป็นเนยเย็นนิ่ม ดูยังไงว่าเป็นเนยเย็นนิ่ม ลองใช้ไม้พายกดเขาดูนะคะ ถ้าเขากดได้แบบในนี้นะ ก็คือเขาเย็นแต่ว่าเขาก็นิ่ม นั่นคือเรียกว่าเนยเย็นนิ่มสำหรับเนยเย็นนิ่มตัวนี้นะ เพื่อนๆจะต้องกระจายเนยให้ทั่วๆอย่าให้เขาเป็นก้อนเลยนะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายป่น ถ้าถามว่าใช้น้ำตาลทรายอันอื่นได้ไหม ปุ้ยแนะนำเป็นไอซิ่งนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายป่นนะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันแล้วเขาก็จะได้เนื้อครีมแบบนี้ ต่อจากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะเพิ่มตัวผิวส้มลงไป ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีผิวส้มใช่ไหม ปุ้ยแนะนำให้ใส่เป็นกลิ่นวานิลาแทนนะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้ใช้เบอร์2 ให้เราตีให้แตกก่อนนะ เราค่อยเทลงไป ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเนย น้ำตาล ไข่ แล้วก็ผิวส้ม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะ ตอนที่เราคนขั้นตอนเนี้ย เนยกับไข่เขาจะไม่ได้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ เขาก็จะมีแยกๆกันบ้าง เอาเป็นว่าคนให้เขาพอเข้ากันก็พอแล้ว หลังจากตรงนี้นะคะ เราจะต้องใส่แป้งลงไป แป้งที่ปุ้ยใช้นะ เป็นแป้งอเนกประสงค์ตาว่าว ร่อนก่อนนะคะ คุกกี้วันนี้นะคะ เป็นแป้งอเนกประสงค์ ถ้าถามว่าใช้แป้งตัวอื่นได้ไหม ใช้ได้นะคะ ปุ้ยแนะนำเป็นแป้งเค้ก ปุ้ยเคยทำแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งเค้ก2ตัวนะคะ ส่วนแป้งขนมปังปุ้ยยังไม่เคยลอง หลังจากที่เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมารีดโดคุกกี้กัน คุกกี้ที่เราคนเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอามาใส่ซองพลาสติกนะ เราก็รีดเป็นแผ่น ซองที่ปุ้ยใช้นะคะ จะเป็นซองซิป ขนาดนะ เดี๋ยวปุ้ยใส่ไว้ที่ใต้คลิปไปกดดูเอา ขั้นแรกเลยให้เราปิดปากถุงเขานะ แล้วก็เหลือเอาไว้ช่องเล็กๆก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ดันตัวแป้งคุกกี้นะ ให้เขากระจายไปทั่วๆถุงเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดปากถุงที่เหลือนะ วิธีรีดคุกกี้แบบนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยรีดมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็รีดเขาให้เรียบๆ เอาให้เท่าๆกันเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ ปุ้ยส่องแสงให้ดูว่าเขาจะบางอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลต่อแผ่นนะ แล้วก็เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขานะคะ ไปเข้าตู้เย็นแช่เย็นนะคะ อย่างน้อย 1 ชั่วโมง สำหรับคุกกี้ที่ปุ้ยเอาไปแช่เย็นนะคะ ปุ้ยแช่เย็นไปทั้งหมด 1 คืน แล้วก็อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ คุกกี้ตัวนี้นะคะ เขาแข็งแล้วนะ ขอให้ดู เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาออกจากซองซิปให้ดู คือตอนแรกปุ้ยคิดว่าปุ้ยจะไม่ถ่ายช็อตนี้นะคะ เพราะว่าก็เหมือนเอาคุกกี้ออกจากซองพลาสติกธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะมือใหม่ไม่เข้าใจว่าจะต้องเอาออกยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเอาออกเป็นแล้วให้กดข้ามไปเลยนะ วิธีการเอาคุกกี้ออกจากถุงก็คือ เราจะต้องเปิดถุงพลาสติกออกแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็กลับด้าน แล้วก็ลอกถุงพลาสติกออกแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ลอกเขาออกอะตอนที่เรากดพิมพ์นะ เขาจะติดถุงนะคะ1แผ่นแบบนี้นะ ปุ้ยกดได้ทั้งหมด 11 ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีเศษเหลือใช่ไหม เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเศษเหลือไปทำให้ดูนะคะ ว่าเขาจะต้องทำยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวปุ้ยจะโชว์ตัวแผ่นให้ดูก่อน ตัวแผ่นที่เรากดมาเขาก็จะด้านหน้าด้านหลังเรียบๆแบบนี้แหละ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เขาก็จะหนาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นเศษคุกกี้ที่เรากดเอาไว้ เขาไม่สามารถทำเป็นแผ่นได้ แต่ว่าเราจะต้องเอาเขานะคะ มานวดพอประมาณนะ แล้วก็เอามารีดซ้ำอีกรอบนึง เวลาเรารีดนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ให้เขาหนาเท่ากับที่เราเคยทำนี่แหละ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปแช่เย็น เราก็เอาเขามากดใหม่ เราก็จะได้คุกกี้แผ่นเหมือนเดิมเลย ส่วนผลไม้ที่เราใช้กับคุกกี้วันนี้ก็จะมี 3 อย่าง มีมะม่วง มีกีวี แล้วก็มีมัลเบอรี่ สำหรับตัวผลไม้ปุ้ยจะปอกเปลือกไปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวกีวีตัวนี้ ปุ้ยจะเอากีวีมาสไลด์ แผ่นหนึ่งนะ ปุ้ยจะสไลด์ให้เขาหนาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิล จะไม่หนาไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเอาเขาไปอบแล้วว่าเขาจะไม่ยอมแห้งให้เราตอนที่เราสไลด์กีวีอะค่ะ เขาก็จะมีน้ำผลไม้ออกมาบ้าง ตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะใช้กระดาษทิชชู่สำหรับอาหารซับผลไม้เขานะคะ ทั้งกีวีแล้วก็มะม่วงนะคะ วิธีการเตรียมมาเหมือนกันทุกอย่างเลย ปุ้ยแนะนำนะคะ ตอนที่เราหั่นสไลด์ผลไม้อะยิ่งบางจะยิ่งดีมากๆ อย่างในคลิปของปุ้ยนะคะ ผลไม้ที่ปุ้ยสไลด์มาจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิล แต่ถ้าเราสไลด์ให้เขาบางถึง 1 มิลนะคะ ตอนที่เราอบออกมาจะดีมากๆเลยแผ่นคุกกี้ที่เรากดเอาไว้นะคะ แล้วก็มีผลไม้ที่เราเตรียมไว้ มีมะม่วงกีวี แล้วก็มัลเบอรี่ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ การวางผลไม้บนหน้าคุกกี้ก็จะมีวิธีของเขานะ ขั้นแรกก็คือให้เราโรยแป้งอเนกประสงค์ โรยบางๆก็พอนะคะ หลังจากนั้นให้เราวางกีวีที่สไลด์ลงไป เอามือกดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาล น้ำตาลที่ปุ้ยใช้นะคะ ปุ้ยจะโรยอยู่ที่1/8ช้อนชา ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมะม่วงโรยแป้งเสร็จเราก็วางมะม่วงลงไป แล้วก็โรยน้ำตาล ปุ๋ยบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวน้ำตาลที่เราโรยลงไปอ่ะ เวลาที่เขาโดนกับตัวผลไม้แล้วใช่เปล่า เขาจะมีรสชาติคล้ายๆกับแยมนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ตัวผลไม้เขาก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะมีความเป็นธรรมชาติของผลไม้เข้ามาแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคุกกี้ของเราไปเข้าอบกัน วอร์มเตาอบที่ 150 องศานะคะ ไฟล่างบนพัดลม ปุ้ยจะอบคุกกี้ไปทั้งหมด 25 นาทีนะคะ ปุ้ยจะบอกก่อนนะคะว่าคุกกี้ที่เราอบตรงนี้นะคะ เขาจะมีอายุในการเก็บคุกกี้ได้ประมาณ 1-2 วันเท่านั้นเอง เขาจะมีความชื้นของผลไม้เข้ามานะคะ ถ้าเราอยากจะให้เขาแห้งแล้วก็เก็บได้นานแล้วก็เราจะต้องอบเขาซ้ำนะ เดี๋ยวท้ายคลิปปุ้ยจะมีวิธีการอบซ้ำให้ดู อันนี้หลังจากที่เราอบเสร็จแล้ว 25 นาทีนะคะ ปุ้ยก็จะเอามาผึ่งเย็นแบบนี้ ปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะ เราก็เดี๋ยวจะมาซีลซองแบบนี้นะคะ ซองที่ปุ้ยใช้นะคะ จะเป็นซองพลาสติกซีล3ด้าน ปุ้ยจะใส่คุกกี้ลงไป แล้วก็เอาไปซีลนะคะ วิธีการที่เราเก็บคุกกี้ในซองแบบนี้นะ จะเก็บทั้งกลิ่น แล้วก็ยืดอายุเขาได้นานมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ สะดวกในการหยิบกินมากๆ หลังจากซีลเราก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ปุ้ยซีลให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะขอตัวไปซีลที่เหลือก่อน แพ็กเกจวันนี้ของปุ้ยนะคะ ก็จะเป็นกล่อง snack box กล่องแบบนี้เขาก็จะใส่คุกกี้ได้ทั้งหมด 9 ชิ้น ปุ้ยก็จะใส่รสละ 3 ชิ้นนะคะสำหรับแพ็กเกจในคลิปนะคะ ปุ้ยเป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเอง ว่าคุกกี้ที่เราทำนั้นนะ สามารถที่จะใส่กล่องแบบไหนขายลูกค้าได้บ้าง จริงๆแล้วว่าเพื่อนๆสามารถเลือกแพ็กเกจอื่นก็ได้นะ อยู่ที่ว่าลูกค้าของเราเป็นแบบไหน ปุ้ยเน้นย้ำเสมอเลยนะคะ ว่าการที่เราใส่ใจลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติขนม หรือว่าเป็นเรื่องของแพ็กเกจนะ ลูกค้าเขารับรู้ได้นะคะ ว่าเราใส่ใจลูกค้ามากแค่ไหน ตัวแพ็กเกจเขาก็จะได้ประมาณนี้นะ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ ส่งไปรษณีย์ได้นะ ปุ้ยส่งมาแล้วนะคะ พัน bubble หนาๆหน่อยเราก็ส่งได้เลย เดี๋ยวเราจะไป test ตัวคุกกี้กันค่ะ ตัวคุกกี้ที่เราทำนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวมะม่วง ตัวนี้นะคะ ปุ้ยพลิกให้ดูด้านหลังก่อน อันนี้ปุ้ยอบแค่ไฟเดียวนะคะ ยังไม่ได้ซ้ำสองไฟ เขาจะเก็บได้ 1-2 วันเท่านั้นเอง กรอบไหมกรอบนะคะ ถ้าเราอบเขาแค่ไฟเดียวใช่ไหม เวลาที่เรากินเขาก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับพายผลไม้เลย กรอบนอกแล้วก็ตรงกลางนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มของผลไม้ ส่วนตัวผลไม้จะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน จะเป็นกีวีแล้วก็มัลเบอรี่นะคะ ที่มีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน ส่วนตัวมะม่วงเขาจะมีรสชาติหวานเหมือนมะม่วงกวนเลย ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นผลไม้อื่น ปุ้ยแนะนำนะคะ เป็นผลไม้ที่ออกอมเปรี้ยวอมหวาน อย่างบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ใช้แทนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เราเลือกผลไม้อย่าเลือกที่เขาสุกจัดๆนะ ถ้าสุกจัดๆน้ำเขาจะเยอะอบยาก ส่วนอันนี้อย่างที่ปุ้ยบอกนะคะ ว่าท้ายคลิปจะมีการอบซ้ำรอบที่2ให้ดู ทำไมถึงต้องอบรอบที่2 การที่เราอบรอบที่2นะคะ จะทำให้คุกกี้ของเราแห้งขึ้น มีความกรอบแล้วก็เก็บได้นานมากขึ้น อบรอบ2ก็จะมีมะม่วงแล้วก็มีกีวี ส่วนมัลเบอรี่หมดลูกสาวไปแล้ว อันนี้จะไม่มีเทสให้ดูนะ ส่วนตัวผลไม้เวลาที่เขาแห้งแล้วนะ เขาไม่ได้เหนียวอย่างที่เราคิดนะคะ กินง่ายกัดสบาย รสชาติดีมากๆเลย สำหรับปุ้ยนะคะ ชอบกีวีกับมัลเบอรี่มากๆเลย เปรี้ยวหวานแล้วก็หอมเนยอร่อยลงตัวมากๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบรสชาติไหนนะคะ ทำกินแล้วอย่าลืมมาบอกปุ้ยบ้างนะ ยังไงนะคะ ปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนมนะ แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ